สวัสดีค่ะ น้องเหมยลี่แสนซนคนสวยจ้า
สวัสดีครับ
เอ้า
จ่าเข้มรถซิ่งครับผม
จ้า
คนเดิมคนหล่อคนเก่าไม่ใช่คนนี้ครับอีกคนหนึ่ง
เออ เออ
<laughs> อ่ามากันน้องเหมยนะฮะเอารถเอ่อไม่แพงแต่สีแดง
จ้า เออ สีแดง
ไว้ก่อน
อ่า
<laughs> อะไรวะ อ่ะนะครับวันนี้เอารถนะครับเขาเรียกว่าอีโก้คาร์แต่สี่สูบ
จ้ะ
นะฮะเอามาให้พี่น้องนะครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี
จ้ะ
นะครับแฟนเพจรถมือสอง เอ ซี Motor ได้ดูก่อนเลย
จ้า
นะครับวันนี้เราพบกับอะไรจ้าน้องเหมยจ๋า
Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด จ้า
โอ้โหนะออโต้ครับวันนี้แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เบาะทิพย์
เออ
<laughs> ไม่มีเบาะ
ไม่มีบอกอีกแล้ว
เออไม่เป็นไรครับผมนะเอามาดูก่อนเบาะไปซักครับนะฝนตกไปแปดวันแล้ว
จ้ะเดี๋ยวเอามา เออ เดี๋ยวเอามาใส่ให้
ไม่มีแดดเลยนะครับแล้วก็เอามาทำคลิปก่อนมันไม่ไหวแล้ว
จ้ะ จ้ะ
นะครับอยากจะรีวิวอยากจะเอามาให้ดูนะใครรีบก่อนก็จองก่อน
ครับผม จองก่อน
ถ้าใครจองทีหลังทำไง
นั่งรอ
นั่งรอคือแบบรอรอคิวต้องต่อคิวนะ
สีแดงมีคันเดียว
คันเดียวนะฮะเฟี้ยวๆเลยนะวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่จ้าน้องน้องเหมย
เออ สามแสนสองหมื่นกับอีกเก้าพันบาทครับผม
สามแสนสองหมื่นเก้าพันนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับโปรแบบว่าโควิดนะครับรอบที่แปดนะครับ
จ้า จ้า
<laughs> พูดเผื่อเลย
ช่างมัน
ช่างมัน
เออ
นะฮะอ่ะวันนี้เราให้ออกรถเพียงแค่
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทนะครับเอาไปเลยครับ
เออ
นะใคร
โปรแบบโปรแรงแซงโควิดไปเลย
เออแซงแม่งไปเลยครับนะติดเทอร์โบสองลูกเลยฮะ
เออ จ้ะ
<laughs> นะแล้วก็ปีนี้นะครับทั้งปีเลยเอาผ่อนเพียงแค่
สามพันกับอีกสองร้อยบาทจ้า
จ้านะครับปีหน้านะครับค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
หกพันกับอีกสองร้อยบาท
หกพันอีกสองร้อยบาทครับผมนะอ่ะสบายสบายนะ
เออ โคตรถูก
มา
มา
เบิ่งเลย
สีแดงแรงฤทธิ์
ปีอะไรนะ
ปีสิบหกจุดสิบเจ็ด
แล้วดูไฟที่ทำไมไฟขาวจัง
ใส่ปิ้งเลย
นะ ไฟสายกิ้งครับไม่มีไม่มีคราบเหลืองคราบเหลืองเลยนะ
เออ จ้ะ
นะครับรถสวยมากนะครับ
แสดงว่าเจ้าของเดิมดูแลดี
ซื้อมาจอดครับนะ
จ้ะ
นะนี่แม็กแม็กอันนี้แม็กอะไรเนี่ยไม่รู้
เขาเรียกว่าแม็กอะไร
ไม่รู้ฮะแต่แม็ก
ไม่รู้
แม็กแต่งแล้วกันนะฮะ
แต่ว่าสวยแล้ว
แต่สวยแล้วแต่ว่า
แต่ว่าถ้าไม่ชอบ
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้จ้า
มีรายแล้วบางจ้าน้องเหมยจ๋า
ซี ยี่แปด
ฟรี
ที เอ สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอ หนึ่ง
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์ครับผม
ฟรี โอ้โห
สีลายนี้ฟรีนะ
อ่ะนะครับ
แต่ว่าถ้าใครอยากได้ลายอื่นก็ทักกันเข้ามา
อ่ะเลือกเข้ามาครับเลือกเข้ามานะครับ
แจ้งมา
นะครับขอเปลี่ยนรอบเดียวนะฮะเพราะว่าเก็บเป็นหลายรอบช่างเบื่อครับผม
นะ เบาะทิพย์
ถอดเข้าถอดออกครับผมนะฮะเบาะไปไหนน้องเหมย
เบาะถอดไปซักครับผม
ไปซักจ้าเนี่ยฮะ
จ้า เกียร์ออโต้นะคะ
นี่
กุญแจเป็น keyless ปุ่ม push start นะคะ
นะครับไม่ต้องหา
เลขไมล์แค่สามหมื่นโล
ฮะ
สามหมื่นโล
ไม่สามหมื่น
เออ
ขึ้นน้อยให้ล่ะ
น้อยมาก
โอ้รถปีสิบหกนะรถสี่ปีปีละหมื่นโล
เออ
ซื้อมาจอดไปเนี่ย
ไม่เดิมนะ
แล้วเกียร์ออโต้เลยน้องเหมยขับง่ายนะออโต้เนี่ย
ไม่แท้ไม่แท้ เกียร์ออโต้
นะครับใครแบบว่าไม่อยากเหยียบคลัตช์ก็เอาออโต้ไปขี่นะครับ
แต่ข้างในใหม่มากเลยนะ
อืม
เขาบอกผู้หญิงรถผู้หญิง
เออ
ผู้ชายก็ขับได้ออโต้นะ
เขาขับทำงาน
เอาเหรอเอาเหรอ
ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดี
นะ แอร์แบ็กนี่หนึ่งลูกนู่นลูกหนึ่งสองลูกครับ
เออสองลูก
นะเวลาชนก็ตึ้มมาเลยข้างหน้านะครับผม
จ้ะ
<laughs> นี่ไม่มีรูไขนะครับตรงนี้
จ้ะ
อย่าหานะ
กดตรงนี้นะ อย่าเบรกแล้วกดนะเออ
จ้าผมหาที่ไขกุญแจตรงไหนไปหาใหญ่เลยผมไม่มี
เออ
นะมันเป็นปุ่มกดนะครับ
จ้ะ
นะกดปุ๊บติดปั๊บเลยแล้วก็ตะเข็บประตูโอ้โหแน่นมากเลยครับสวยสวยสวยนางฟ้า
จ้า สวยไหมจ๊ะ ดิบไหม
นางฟ้ากับยาพิษเลยคันนี้
จ้า
สีแดงนะ
เคยมีชนมาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
มีแต่พี่คว่ำ
เออไม่มีไม่มี
ไม่มีเออ
ซอกประตูเดิมๆนะคะไม่มีรอยถอดรอยขยับเด้อ
เดินหมด กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะฮะไม่ใช่มือหมุนนะเออตัวใหม่ต้องเป็นไฟฟ้านะครับเดี๋ยวมาดูเบาะด้านหลังนะครับเป็นยังไง
จ้ะ จ้ะ
นี่ นะ ด้านหลังมันเป็นเบาะหนังนะครับอันนี้ไปถอดไปซักอยู่ครับนะ
จ้ะเบาะหนังทั้งคัน
นี่สวยเลยครับผมนะ
เบาะหนังรอบคัน
กิ๊บๆเลย นะครับแล้วก็ดูตะเข็บประตูเป็นไงสวยไหมน้องเหมย
จ้ะ สวยสวย
อ่าสวยก็สวยครับมองเห็นครับ
เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงานเลย
นะจากมองไม่เห็นครับสวยอยู่นะมาเปิดท้ายดู
เออ
สวีปเป็นยังไงข้างหลังนี่ โอ้โห
กว้างขวาง
ยางไหลไปไหน
ยางอะไรเจ้าของเดิมเขาเอาไปขาย
เอาไปขายครับเดี๋ยวเราหาให้แล้วเบาะพับ
เดี๋ยวเราใส่ให้
พับได้นะเนี่ยนี่เอานี่ดิ
เอาทำไงดึงเหรอเออ
เออนะครับ เดี๋ยวแผ่นปิดเดี๋ยวหาให้นะครับ
จ้า
ตรงนี้ก็ใส่ของเพิ่มได้นะครับเผื่อไปซื้อแบบว่าเสื้อผงเสื้อผ้ามาขาย
จ้า จ้า
ซื้อกับข้าวมาขาย
จ้า
เอาสบายสบายเลยนะครับ
ได้หมด หางานเสริมได้บอกแม่แรงคู่มือยางอะไรเดี๋ยวเอามาใส่ให้
หางานเสริม ถ้ามีคนขึ้นก็พับขึ้นมานะครับถ้าขึ้นคนเดียวก็ไม่เป็นไร
จ้ะ ไม่เป็นไร
จะรับเมียน้อยก็แล้วแต่
แล้วแต่
<laughs> นะท้ายสวยเป็นไงเนี่ย
จะเอนอนกันแล้วแต่ เดิมหมด
เออ
ไม่มีรอยถอดรอยขยับไม่มีรอยไขแม้แต่ตัวเดียว
ไม่มี
ขายเดิมหมดไม่มีติดแก๊สมาแน่นอน
ไม่มีการชนนะดูหน่อยนี่นะ
จ้า
นะเป็นเขาเรียกซิลิโคนโรงงานนะครับคนละสีนะสังเกตได้เลย
จ้ะ
สวยนะฮะสวีป
สวยสวย
สีแดงนะครับแม็กจะใส่ให้
จ้ะ แน่นมากเลยนะ อ๋อ
อะไรอ๋อโอ้
โอ้ย
เออเออเฮ้ยเสียงมันได้เลย
เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานเด้อ
อะไรเสียงเดิมแท้
เม็ดอาร์คเม็ดอาร์ค
เอาเหรอคิดว่าเสียง
เสียงเดิมแท้อะไร
เสียงเดิมแท้นี่เพจ
แผ่นเพจซูซูกิ
ดูนี่นะฮะ
อยู่ฝั่งคนนั่ง
ตรวจสอบได้ซื้อขายได้
จะ
รถถูกกฎหมายไม่ใช่รถผี
จะถ้าไม่มีแผ่นนี้ล่ะ
นะครับ มาซื้อไม่ได้ห้ามซื้อห้ามขายครับ
จะ
ตรวจสอบไม่ได้รถอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
จะ
ของเรามีทุกคัน
มีทุกคัน
จ้ะนะครับตรวจสอบได้เลยครับผมนะ
จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันแน่นอน
เปิดยังเนี่ย เออ
เออ
ไหนล่ะเอางัดงัดงัด
นี่
อ่าเจอแล้วโอ้โห
โอ้ห้องเครื่องใหม่กิบเลย
งามหยดย้อยครับงามหยดย้อยอ่ะวางรูจึ๊บปั๊บนะนี่
ใหม่มาก
ใหม่มาก
ดูจากฝากระโปรงก่อนเลย
ใหม่ไงอ่ะดู
ฝากระโปรงไม่มีรอยถอดรอยขยับนะคะเดิมหมดร่องแก้มเดิมนะคะ
น็อตเดิม เดิมเดิมหมดติ๊ก
คานหน้าเดิม
เดิม
สติ๊กเกอร์อยู่ครบฝั่งนี้เดิมนะคะเบ้าโช้คเดิมเอกเบรก เอ บี เอส
จ้ะ
สติ๊กเกอร์มอกจากโรงงานครบ
ดู
ฝากระโปรง
เดิม
เดิม
อ่ะอ่ะ
เออ
โอเคครับเครื่องสวยๆครับไม่ต้องเอาอะไรเยอะครับขับอย่างเดียวรุ่นนี้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เติมน้ำมันด้วยนะฮะ
จ้ะ
อ่ะวันนี้นะครับกับ
มา
Suzuki
Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด
อ่านะครับวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่จ้าน้องเหมยจ้า
สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมแล้วก็เราให้ออกรถเพียงแค่
จ้า ศู บาทเท่านั้น
เออเอาไปเลยฮะเออสบายสบายยุคโควิดนะ
เออ จ้ะ
แล้วก็ปีนี้ผ่อนสบายสบายผ่อนเพียงแค่
สามพันกับอีกสองร้อยบาทจ้า
จ้าปีหน้าค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
หกพันกับอีกสองร้อยบาทเท่านั้น
จ้าเราจ่ายค่างวดให้เดือนละ
สามพันบาททั้งปี
โอ้โหใจดีมากนะครับจ่ายไปเลย
จ้ะ
สามพัน ทั้งปีนะฮะแล้วก็ยังไม่พอ
จ้ะ ยังไม่พอ
แถมบัตรน้ำมันมูลค่า
หนึ่งพันบาท
เอาไปเลย
แล้วก็สิทธิพิเศษออกรถกับเราวันนี้จากเข้ม
จองจองวันนี้ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรี ฟรี
น้ำมันเต็มถังให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า
แม็กใหม่ให้
ฟรี
ยางใหม่ให้
ฟรีครับผม
ส่งรถให้
ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี
แล้วก็ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ฟรี ฟรี
แล้วก็จองวันนี้รุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์อีก
หนึ่งคัน
โอ้พอเยอะแยะ
รับประกันราคาขายอีกหนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิล สมาร์ทอีกหนึ่งปีเต็มจ้า
เออนะครับเยอะเกินที่เก็บพูด
เออ เออเยอะมาก
เยอะมาก
เออถ้าสนใจนะคะอาฟ้า เอฟ ซี
<laughs> เอฟ ซี จ๋า
เออคนที่สนใจจะซื้อจะจองนะคะก็ ทักไลน์กันเข้ามาหรือว่าโทรกันเข้ามานะคะลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรทางเพจ Facebook จะปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็ช่องทาง
ครับ
YouTube จะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะ
ครับผม
เลือกทักเลือกโทรมาได้เลยว่า จ่าเข้ม
จ้า
น้องเมย
เออ
อยากได้สวิฟ
เอา
สีแดงแรงฤทธิ์
มา
จัดไป
จองให้จัดให้
เดี๋ยวจัดให้เลยเออแล้วก็
ครับผม
เอฟ ซี คนไหนที่กดไลค์กดแชร์ไปหรือว่าไปแนะนำเพื่อนให้มาซื้อมาจองด้วยนะคะก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
สามพันบาท
จ้าแล้วก็ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเราก็กดติดตามกดติดดาวกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งให้เราด้วยนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆเดี๋ยวน้องเหมยแล้วก็จ่าเข้มจะแจกเสื้อ เอฟ ซี ส่งไปให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผม
เอาไปเลยจ้าไม่มีขายนะครับแจกอย่างเดียวนะฮะเวลาจะแจกฟรีๆเนี่ยไม่มีใครอยากได้
จ้า เออ เออ
ให้ทายลงทายเลขเนี่ยไม่เอาต้องมาซื้อรถก่อน
เออ ต้องมาซื้อรถก่อน
<laughs> ได้เสื้อ
เออ
เอาฝากติดตามนะครับใครจะเอาครับสวีปผ่อน สามพัน แก้ว